าพน่ากลัวมากเป็นศพห้อยหัวลงมาจากหลังคาตอนแรกก็ยังสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นบอกโดนรัวยิง7นัดลองดูจุดเกิดเหตุตรงหลังคาก่อนฮะคนตายห้อยศีรษะตกลงมาจากหลังคา แต่ขาเนี่ยยังเกี่ยวเอาไว้โดยเบื้องต้นอันนี้เราทำจำลองให้ดูนะฮะเกี่ยวอย่างนี้เลยคุณผู้ชมฮะผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่าคุณลุงบุญมีอยู่เอี่ยมคุณผู้ชมครับโดนยิงเจาะเอวกับคอนะฮะ2นัดซ้อนแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยคนที่ลงมือก่อเหตุก็คือเป็นญาตินั่นแหละชื่อว่าในทัศน์คุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าใช้อาวุธปืนยิงทางด้านลุงบุญมีแล้วลุงบุญมีกำลังขึ้นไปเปลี่ยนหลังคาปรากฏร่างแกเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็เลยเกี่ยวหลังคาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะโดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคือวันนี้เลย
ค่ะ
นี่คือตอนญาติมาเจอ โอ้ย คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้ทันทีที่เจอร่างของลุงบุญมีเนี่ยห้อยศีรษะลงมากับพื้นเนี่ย
ค่ะ
ช่อง8ไปได้วงจรปิดมาด้วยนะฮะเห็นบอกลุงโดนยิงจริง7นัดซ้อน
ใช่ค่ะ
ท่ามกลางญาติที่เขาจ้างลุงมาปูหลังคาเนี่ยกรีดร้องดังลั่นเลยลองฟังเหตุการณ์ในคลิปอยู่หน่อยฮะ
แล้วก็จะมีนอกจากเสียงปืนแล้วนะคะก็จะมีเสียงคนกรีดร้องหลังจาก เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะ
มันก็จะตรงกับคลิปเมื่อกี้ที่เปิดให้ดูเนี่ยนะฮะล่าสุดตำรวจก็เลยเข้าเก็บหลักฐานนะฮะ
ค่ะ
ถามว่านายสุทัศน์เองตำรวจล็อกตัวได้ในที่เกิดเหตุเดี๋ยวถ้าดูหน้านี่ฮะตอนตำรวจเก็บแล้วดูหน้านายสุทัศน์นะฮะตอนที่โดนล็อกตัวคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าตัวของคุณลุงเองเนี่ยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านด้วย คือ เข้าใจว่าขามันไปเกี่ยวกับขื่อพอดีถูกไหม
ใช่ค่ะ
ภาพที่เกิดเหตุ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย แล้วนี่คือโฉมหน้าคนที่ยิงเขาอ้างว่าเขามีปากเสียงกันก่อนหน้านี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยเกิดการทะเลาะแล้วก็ยิงกันเกิดขึ้นนายสุทัศน์อ้างว่าลุงเองด่าทอผมแล้วยอมรับว่าในชีวิตผมเคยติดคุกมาก่อนยอมรับว่าหลังจากยิงเสร็จก็เสียใจเนี่ยนะฮะ ในอดีตเนี่ยเห็นบอกว่าเอาจริงเหตุการณ์ทั้งหมดเจ้าตัวเนี่ยเคยทำผิดแต่เขาบอกว่าจริงๆบ้านหลังนี้เนี่ยที่เขามาก่อเหตุยิงลุงสุทัศน์เนี่ยบ้านหลังนี้ก็ให้โอกาสเขาใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวนายสุทัศน์เองเนี่ยก็เป็นแฟนกับลูกสาวของเจ้าของบ้านหลังนี้ด้วย
เอาเหรอ
แล้วก็ปรากฏว่าสิ่งที่ทะเลาะกับคนตายก็คือเหมือนคนตายเนี่ยมาสั่งสอนมาพูดกับเขาเขาก็เลยบอกว่าอย่ามาเก่งกับกูอย่ามาสอนกูแล้วก็ยิงออกไปเลยค่ะ
ทั้งที่เคยติดคุกแต่บ้านหลังนี้ให้โอกาสแล้วพอบ้านหลังนี้จ้างคนมาปูกระเบื้องปรากฏเจ้าตัวแค้นที่โดนสั่งสอนฆ่าเขาทิ้งมีเสียงนายสุทัศน์ด้วยนะฮะลองฟังดูหน่อยฮะ
เขาคู่จะทำผม
เขาคู่เราคู่ยังไง
ท้าผม
ท้าเรา เพราะอะไรทำไมเขาถึงต้องท้าเรา
เขาจะท้าเขาคู่จะท้า
คู่จะฆ่าคู่มานานเนี่ย
นานแล้วครับ
เพราะสาเหตุอะไรเขาถึงต้องฆ่าเรา
น่าจะผู้หญิง
เรื่องของมดปะ
ครับ
รู้มดด้วย
แต่ผมเองอะผมว่ามันไม่เกี่ยวนะสำหรับผมอะแต่เขาคิดเราก็ไม่รู้
เขาเคยคู่เรา
ครับ
แต่ที่ฟังมาเขาบอกว่าเราไปคู่เขานะ
ผมไม่เคยคู่ใครครับ
เราเพิ่งพ้นโทษมานี่ใช่ปะ
ครับ
ตอนนั้นเราโดนคดีอะไร
ปืนกับขับเสพครับ
ขับเสพนะ เราก็อยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
เราก็ต้อมเป็นอะไรกัน
เป็นญาติกันครับ
น้าหลานยากเลยใช่ไหม วันนี้เราเสียใจไหมเขาไปทำมาแล้วเนี่ย
เสียใจ
อยากสำนึกอะไรไหม
ก็ทำดีก็อยากได้ดีนะครับ
คุณผู้ชมครับเจ้าตัวแหมใช้คำถ้าทำดีก็ควรจะได้ดีแต่เขาสอนเองฆ่าเขาทิ้งเลยเนี่ยนะฮะแล้วมันทำดีตรงไหนประเด็นคืออย่างนี้คุณผู้ชมครับบ้านหลังนี้เราเรียกคุณมดเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงตัวละครเรื่องนี้ตอนแรกเราก็นึกว่าโกรธกันโดนสั่งสอนแล้วยิงคนตายทิ้งบนหลังคาคุณผู้ชมดูผังต่อไปนี้นะฮะด้วยความเคารพจริงบ้านคุณมดเนี่ยเคยเกิดโศกนาฏกรรมมาแล้ว2
ค่ะ
ครั้งนะฮะครั้งนี้คือครั้งที่2คุณผู้ชมดูช้าๆคุณผู้ชมดูแถวล่างก่อนจะได้ไม่งงแถวล่างก็คือนายสุทัศน์ยิงบุญมี
ใช่ค่ะ
เห็นใช่ไหมจากล่าง
ซ้าย
สุทัศน์ยิงลุงบุญมีวันนี้ตาย1ศพคุณผู้ชมดูขวาสุดจิระเดชเป็นญาติสุทัศน์จิระเดชก็เคยยิงสามีของคุณมด
ค่ะ อืม
ซึ่งก็คือคุณเสริมศักดิ์
ใช่ค่ะ
คุณเสริมศักดิ์ก็ตาย อย่างที่บอกลูกพี่ลูกน้องกับนายสุทัศน์ฆ่าคนบ้านคุณมด2 ศพแล้วนะฮะ2 ศพศพล่าสุดคือลุงบุญมีเป็นหัวหน้าของน้องมด ขณะเดียวกันผัวน้องมดก็โดนลูกพี่ลูกน้องของนายสุทัศน์ฆ่าทิ้ง
อืม
วันนี้ตอนที่จับกุมนายสุทัศน์เนี่ยถ้าเปิดคู่นายสุทัศน์คู่กันด้วย นายสุทัศน์ถึงบอกว่าบ้านนี้มีบุญคุณกับผมเลยอยากจะขอโทษบ้านนี้หน่อยก็ถูกของเองฮะเพราะญาติเองก็ฆ่าคนบ้านนี้มาแล้วก็คือบ้านของคุณมดเขา กลายเป็นว่าบ้านมดนี่ตาย2เลยนะฮะ จากญาติของฆาตกรเอาง่ายๆฆาตกร2และญาติมดก็ตาย2 คน
อืม
มดนี่ก็ยังให้โอกาสญาติฆาตกรมาอยู่บ้านอ่ะ
อืม
จนสุดท้ายวันนี้ลุงบุญมีก็ตายอีกศพหนึ่ง คุณผู้ชมครับล่าสุดเราไปเจอมดเลยเราก็ถามมดบอกมดเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยอย่างล่าสุดบุญมีที่ตายเนี่ยมดว่ายังไงมดบอกเอาจริงคือบุญมีเนี่ยไปสอนไอ้ฆาตกรใช่ไหม
ใช่
แล้วตัวฆาตกรเนี่ยคือนายสุทัศน์คุณผู้ชมฮะถ้าเห็นศพลุงบุญมีที่ห้อยอยู่กับคือเขาบอกนายสุทัศน์มันยิงจากล่างขึ้นบนแล้วมันยิงต่อหน้าเลย7 นัดระหว่างที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยน้องมดบอกกับเราด้วยนะฮะปากนายสุทัศน์ก็พูดไปด้วยบอกมึงอย่ามาเก่งกับกูมึงอย่ามาสอนกูมึงอย่ามาเก่งกับกูหลังจากรัว7 นัดเสร็จขึ้นรถหนีสุดท้ายโดนตำรวจจับกุมได้ในที่สุดเหตุการณ์ทั้งหมดเจ้าตัวก็ยอมรับนะว่าเสียใจเพราะเท่ากับว่าญาติของมดตายทั้งหมด2คน มาจากฝีมือญาติฆาตกรทั้งนั้น
ช่วยกันคุยกันว่าช่วยกันทำ
ค่ะ
เพราะว่าลุงจะรีบไปเลี้ยงงัวก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันก็ตอนยิงลุงไม่เห็นไงหนูอยู่ข้างล่างเขาเดินขึ้นไปรู้แค่นั้น
อืมตอนนั้นอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรยิงก็ไม่รู้พี่ทัศน์อยู่ข้างล่างจ้ะลุงกับต้องอีกคนหนึ่งอยู่ข้างบน
ยิงไปกี่นัดที่เราได้ยินเสียง
ทั้งหมด6 7บอกว่า อย่ามาเก่งกับกูอย่ามาซ่อนกูอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาขี่รถออกมาเลย
บอกว่าอะไรนะอย่า
อย่ามาเก่งอะไรเงี้ย
มาสอนกู
เนี่ยแค่นั้นแหละก็ไม่ได้มีอะไร
แล้วก็หนีไปเลย
ก็เขาก็ขี่รถออกมา
ทัศน์เนี่ยเป็นแฟนลูกสาวเราถูกไหมคะ
ค่ะคือก็เลิกกันแล้ว
เลิกกันแล้วอ้าวแล้ววันนี้เขามาทำอะไรในเมื่อเลิกกันแล้ว
ไม่แต่เลิกกันแล้วแต่ว่าเขาก็อยู่ที่นั่นอยู่ก็คืออยู่ด้วยกันมาตลอด
แล้วตัวพี่มดเนี่ยกับผู้ใหญ่ดำเนี่ยเป็น
คุณผู้ชมครับเรากลับมาตรงนี้กันแล้วกันเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยลุงบุญมีได้เสียชีวิตไปเป็นศพที่2ซึ่งเป็นญาติของมดเนี่ยนะฮะทีมข่าวของเราได้คุยกับน้องสาวของคุณลุงบุญมีชื่อว่าคุณโสภีเราก็ถามว่าจริงๆแล้วเขาทะเลาะอะไรกันวันนี้ยิงบนหลังคาเลยเนี่ยนะฮะเขาบอกเอาจริงน่าจะมาจากเรื่องของการถกเถียงกันเรื่องการทำรางน้ำ
อืม ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับลุงบุญมีไปเตือนพอเตือนเสร็จมันก็คงโกรธถูกไหมฮะก็เลยฆ่าทิ้งเหตุการณ์ทั้งนี้เนี่ยเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้ คือยังไม่ได้มีโอกาสถามนายสุทัศน์หลังจากโดนจับแต่ก่อนหน้านี้มีปากเสียงกันเรื่องรางน้ำ
ใช่